ขตบางทีอะไรเขาก็ตรวจตรวจจากคำพวกนี้นะคือคำใหม่ๆเนี่ย เอาไปตรวจไอ้ตรวจโรงเรียนนะฮะว่ามีการพัฒนามีการจัดบริหารจัดการยังไงกันบ้างนะฮะ ก็มามาทบทวนความหมายของคำว่านวัตกรรมภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า innovation นะ innovation คือนวัตกรรมเนี่ย บางทีเราก็พูดไปเราก็ลืมว่ามันคืออะไรจริงๆอ่ะ ก็คือมันต้องเป็นสิ่งที่ใหม่นะฮะเป็นความคิดใหม่ นะฮะแล้วก็ เป็นที่ยอมรับของของเอ่อกลุ่มชนน่ะขององค์ของสังคมหรือของการของกลุ่มการตลาดนะฮะ แล้วก็ ถูกนำมาใช้เป็นครั้งแรกและและได้รับความนิยมนะฮะทำให้เกิดประโยชน์นะฮะอันนี้เอาความหมายเชิงเศรษฐกิจของเขามานะเชิงบริหารธุรกิจมานะของการศึกษาเราก็ก็ทำนองเนี้ยมันต้องนำมาใช้ในในครั้งแรกแล้วก็ได้รับความนิยมแล้วก็สามารถสร้างประโยชน์ต่อการศึกษานะฮะ การผลสัมฤทธิ์ของการศึกษาของเด็กของด้วยนะฮะ คือนวัตกรรมนี่ทบทวนคำว่าบางทีเราพูดคำกันว่าเทคโนโลยีไปเยอะลืมคำลืมคำว่านวัตกรรมไปนวัตกรรมเนี่ย บางทีมันก็ไม่ต้องไม่ต้องใช้เทคโนโลยีนะมันใช้แบบ การเรียนการสอนนวัตกรรมเรื่องการเรียนการสอนนวัตกรรมเรื่องการจัดการชั้นเรียนเนี่ย บางทีมันเราเอาอะไรใหม่ๆมาใช้นะแต่ส่วนใหญ่ก็ใช้ใช้เทคโนโลยีแต่ keyword ของมันคือมันเป็นสิ่งใหม่ จะเป็นเทคโนโลยีหรือไม่เทคโนโลยีก็ได้แต่ว่า ก็ส่วนใหญ่มันก็เป็นเทคโนโลยีนั่นแหละนะฮะ ต่อไปอันนี้เราทบทวน ไอ้ คำอธิบายรายวิชาเนี่ยมันก็มีคำว่าศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดตัวศตวรรษเราไปดูโมเดลของคำว่าศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันก็มี มันก็มีเอ่อ innovation มีทักษะมีอะไรหลายๆอย่างแล้วก็บางทีบางโรงเรียน บางเขตเขาไปไปตรวจสิ่งเหล่านี้นะคำว่าศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดจริงๆมันเข้ามาแล้วตั้งนานแล้วยี่สิบปีแล้วตอนนี้สอง สองศูนย์สองสองก็คือมันเข้าศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดมาตั้งยี่สิบสองปีแล้วนะฮะตอนที่มันเข้ามาใหม่ๆมันมันได้รับ เอ่อมันเป็นสิ่งใหม่มากตื่นเต้นกันมากแต่ตอนนี้มันเข้ามายี่สิบปีแล้วบางอย่างที่เขียนไว้ในโมเดลนั้นเนี่ยก็ดูแล้วก็อาจจะ ดูอาจจะไม่ไม่ไม่ใหม่แล้วนะฮะ อันนี้ก็ทบทวนคำว่าศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ทบทวนคำว่ามันมีคำว่านวัตกรรมด้วยนอกจากคำว่าเทคโนโลยี อันนี้เป็นเดี๋ยว เดี๋ยวอาจารย์มันมีอะไรสไลด์เดี๋ยวอาจารย์ดูนิดนึง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจารย์จะแนะนำก็คือ พวก แอปพลิเคชันพวกอะไรเนี่ยถ้าถ้าจะครู ที่สามารถใช้รู้จักมันและใช้มันได้ดีเนี่ยเราก็จะสามารถนำมาใช้ ในประยุกต์การเรียนการสอนการสื่อสารกันผู้เรียนของเราเนี่ยได้ดีนะฮะ คราวนี้เด็กรุ่นใหม่บางทีก็เรียนรู้ไม่ยากนะถ้าเจอชื่อชื่อแอปนิดเดียวก็ไปเรียนเองได้นะฮะ แต่ว่าถ้าอาจารย์ที่ท่าน ไม่ถนัดนะฮะอาจารย์อาวุโสเนี่ยก็ไปแนะนำท่านด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวนี้นิดนึง ให้ดูในในเชิงนวัตกรรมเนาะนวัตกรรม